สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ ตัฟซีรอัลกุรอานโดย อาจารย์มูฮัมหมัดอาลี นัดวี
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประสบกับพี่น้องผู้ศรัทธาทุกๆท่านนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ ขอบคุณชุกรอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะที่พระองค์ได้ฮิดายะห์ชี้นำทางพวกเราทุกคนนะครับได้เป็นมุสลิมแล้วก็ได้เป็นบุคคลหนึ่งที่ได้พยายาม ศึกษาเรื่องราวของศาสนานะครับเพราะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายพึงต้องตระหนักนะครับเพราะการศึกษาเท่านั้นที่จะทำให้เรารู้จักและเข้าใจบริบทของคำว่าอัลอิสลาม นะครับสิ่งที่อยากที่จะได้เรียนกับพี่น้องนะครับนั่นก็คือให้เรานั้นได้ตระหนักนะครับในเรื่องของอัลกุรอาน ซึ่งเป็นธรรมนูญและก็เป็นมุอญิซาตนะ ที่ส่งมาให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ เขาเรียกชี้นำทางให้เรานั้นได้ประจักษ์ ถึง การใช้ชีวิตการดำเนินชีวิตนะในช่วงของเวลาของเราในดุนยานี้ดังนั้นปราศจากการศึกษา ปราศจากการเรียนรู้นะครับจะไม่ทำให้เรานั้นได้เข้าใจถึงบริบทของอัลอิสลามอย่างถ่องแท้นะครับก็อยากให้เราทุกคนนะครับพยายามที่จะบริหารจัดการเวลาของเรา ในแต่ละวัน มี 24 ชั่วโมงเท่ากันทุกคน จะเป็น นักธุรกิจพ่อค้าแม่ขายครูบาอาจารย์นักเรียนนักศึกษานะหรือจะเป็นใครต่อใครก็แล้วแต่นะครับก็มี 24 ชั่วโมงเท่ากันทำอย่างไรล่ะครับให้เรานั้นได้วางตารางของอัลกุรอานในเวลาดังกล่าวในแต่ละวันให้เรารู้ว่าเวลานี้ นะเราจะต้องทำอะไรเวลานี้ต้องทำอะไรและเวลาไหนที่เป็นของอัลกุรอานที่จะต้องให้เรานั้นได้ ทุ่มเทใช้เวลานะครับบางส่วนนะไม่ได้บอกทั้งวันนะบางส่วนเพื่อที่จะนำอัลกุรอานมาอยู่ในระบบการดำเนินชีวิตของเราให้ได้นะครับนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อยากที่จะได้ ย้ำเตือนกันนะครับกับพวกเราทุกๆคนนะครับเพื่อให้เราได้ สร้างความเข้าใจและสำนึกที่บอกว่ากุรอานคือธรรมนูญกุรอานคือทางรอดกุรอานคือทางนำของมวลมนุษยชาตินะครับครับพี่น้องครับต่อยอดต่อเนื่องนะครับในซูเราะห์ซะบะห์นะครับที่ยุสที่22นะครับวันนี้ต่อ ในอายะห์ที่38นะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวต่อนะครับที่บอกว่าวัลลซีนะยะสเอานะ วัลลซีนะยะสเอานะฟีอายาตินามุอาญิซีนะ อูลาอิกะฟิลอาซาบิมุฮดะรูน นะดังนั้นสิ่งที่ ในตอนที่แล้วนะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกนะให้บรรดากุฟาริมะกะหรือคนที่ปฏิเสธหรือคนที่ยังเข้าใจคาดเคลื่อนว่าทรัพย์สมบัติลูกหลานอำนาจ นะอำนาจการเงินอำนาจของ การมีบุคลากรหรือการมีบุคคลที่อยู่ใต้การบังคับบัญชาเยอะนั้น จะมีอำนาจต่อรองหรือจะทำให้ผู้นำหรือจะทำให้หัวหน้านั้นเป็นผู้ที่ใกล้ชิดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ใช่เลย อัลลอฮ์ได้บอกนะครับว่าคนที่ใกล้ชิดอัลลอฮ์ที่อัลลอฮ์ทรงรักนะครับนั่นก็คือบุคคลที่ศรัทธาและปฏิบัติอามัลอิบาดะห์ที่ดีงาม พวกเขาทั้งหลายจะได้รับรางวัลทวีคูณและจะได้ส่วนอยู่ในสวงสวรรค์ของพระองค์นะวัลลซีนะยะสเอานะ ฟีอายาตินาและบุคคลที่ พยายามหรือได้ทำลายล้างสัญญาณต่างๆของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทำลายล้างตรงนี้แปลว่าก็คือไม่ยอมรับไม่เชื่อฟังปฏิเสธต่อต้าน เยาะเย้ยถากถางใส่ร้ายป้ายสีทุกอย่างหมดรวมอยู่ตรงนี้หมดเลย นั่นหมายความว่าถ้าโองค์การต่างๆแน่นอนอย่างยิ่งท่านนบีมาบอก นะเรื่องของหลักการเตาฮีดการเชื่อมั่นในอัลลอฮ์เพียงองค์เดียวการอามันอิบาดะห์หรือการศรัทธาที่จะต้องวันกับคืนหนึ่งนมาซ5เวลาที่จะต้องเสียสละนะครับตัวเองเสียสละทรัพย์บางส่วนเพื่อ พลีให้กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหมดเหล่านี้ในเรื่องของอามันอิบาดะห์ นะโองค์การต่างๆที่มาแล้วถ้าใครก็ตามที่ปฏิเสธ นะ มุ่งมั่นเพื่อทำลายล้าง มุ่งมั่นเพื่อที่ปฏิเสธแล้วก็เพื่อที่จะได้ ไม่ให้ อีกหลายๆคนหรือคนใต้การดูแลนั้นมาเชื่อฟังและปฏิบัติตามและยอมรับหรือศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับคนเหล่านี้ทำไมครับอูไลกะฟิลอาซาบิมุฮดะรูน พวกคนเหล่านี้จะแน่นอนพวกเขาจะได้ถูกลงโทษนะครับพวกเขาจะได้ถูกนำไปลงโทษใน นรก อย่างชัดเจน นะ ไม่ว่าในดุนยาหรือไม่ว่าในสถานการณ์นั้นเขาจะดูยิ่งใหญ่เขาจะดูเข้มแข็งเขาจะดูเหมือนจะได้รับชัยชนะ พี่น้องครับลอง ย้อนกลับไปในยุคของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่บรรดากุฟาริมะกะพยายามที่จะได้ใส่ร้ายท่านนบีกล่าวหานะต่อต้าน นะฮะแล้วก็รังแกนะครับ เขาเรียก เหยียดหยามเข็นฆ่าทำทุกวิถีทาง เพื่อหวังว่าอิสลามคงจะต้องจบกันวินาทีนั้นหวังว่าคนที่เห็น ว่าใครมาเป็นมุสลิมจะต้องถูกทรมานแบบนี้ใครเชื่อท่านนบีจะต้องถูกเข็นฆ่าขนาดนี้นะครับ มันเป็นยุคป่าเถื่อนว่าคนที่มีอำนาจก็รังแกคนที่อ่อนแอกว่า นะ คน มีอายุหรือคนสูงก็จะคนเขาเรียกอะไรคนโตก็จะรังแกคนเล็ก <coughs> นะ ก็มันเป็นแบบนี้มาโดยตลอด เพราะหวังว่าและตั้งใจมีความมุ่งมั่นที่จะทำลาย นะสัญญาณต่างๆองค์การต่างๆ ที่อัลลอฮ์ ประทานให้กับท่านนบี เพื่อที่จะได้ให้มา บรรดาผู้ศรัทธาหรือคนกลุ่มชนในยุคนั้นได้เห็น ว่านี่คือสัจธรรมนี่คือความเป็นจริง เห็นไหมฮะ ทำไมเขาต้องทำร้ายอย่างนั้นอะไรคือเป้าหมายเพราะไม่ต้องการให้ความจริงถูกประจักษ์ เกรงว่าถ้าความจริงมาแล้วเขาที่สูงเด่นนะที่มีอำนาจที่โดดเด่นในสังคมที่มีความเขาเรียกทุกคนก็ต้องยกย่องทุกคนก็ต้องชมเชยเนี่ยมันก็จะลดฐานะของเขาลง เรียกว่ารับไม่ได้ประมาณนั้น เคยอยู่สูงเวลามาต่ำนะเขาคิดนะอันนี้คือภาพที่เขาคิด นะใช่หรือเปล่าวันนี้พี่น้องครับเราก็ย้อนจากอายะห์นี้นะครับ มาลองดูว่า ในยุคของเราเป็นยังไง และยุคต่อๆไปยังไงอายะห์นี้ไม่ได้กล่าวเฉพาะ เรื่องราวในอดีตอย่างนั้นแต่เป็นข้อคิดให้กับพวกเราทั้งหลาย ถ้า ยุคใดก็แล้วแต่วันเวลาผ่านไปกี่วันกี่ปีก็แล้วแต่ พฤติกรรมเหมือน คนก่อนที่เขาทำและคนก่อนที่ทำนั้นผลลัพธ์อัลลอฮ์บอกอะไรครับอูไลกะฟิลอาซาบิมุฮดอรุนพวกเขานี้จะอยู่ในบทลงโทษอยู่การลงโทษของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น แน่นอนครับพฤติกรรมถ้าเหมือนกัน จะยุคไหนเวลาไหน นะครับผ่านไปกี่ปีแล้วถ้าพฤติกรรมเหมือนกันเป้าหมายเหมือนกันผลลัพธ์ไม่แตกต่าง ผลลัพธ์ไม่แตกต่างครับอย่าคิดนิ่งนอนใจว่าอันนี้ไม่เกี่ยวกับเรา อย่าครับเพราะถ้าวันนี้ผ่านไป 1,400 กว่าปีพฤติกรรมเหล่านี้ยังเหมือน เป้าหมายอย่างนี้ยังเหมือน นะครับดังนั้นผลลัพธ์ก็ไม่แตกต่างอะไรกับเมื่อ 1,400 กว่าปีนะครับ อัลลอฮฺตะอาลาให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกนะครับกุลอินนะร็อบบียับซุตุริซกะลิมัยยะชาอุมินอิบาดี ให้นบีตอกย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับนะจงกล่าวเถิดโอ้มุฮัมมัดอินนะร็อบบียับซุตุริซกะลิมัยยะชาอุมินอิบาดีว่าพระองค์ นะพระเจ้าของฉันจะเป็นผู้ที่ แผ่ริสกีหรือปัจจัยยังชีพให้กับบุคคลที่พระองค์ทรงประสงค์นะบ่าวของพระองค์ที่พระองค์ทรงประสงค์ นะทุกคนเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ครับ นะเป็นมัคลูกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์ให้ริสกีกับบุคคลใดก็ได้ที่พระองค์ทรงประสงค์นั่นหมายความว่ากำลังจะบอกกับพวกเราทั้งหลาย อย่าเพิ่งไปบอกว่าทำไมมุสลิมเราถึง ไม่รวย ทำไมมุสลิมเราถึงไม่มีนู่นไม่มีนี่ไม่มีเหมือนเขาอย่างนู้นอย่างนี้ ไม่ใช่ แสดงว่าข้อนี้เราไม่เข้าใจ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้นบีไปบอกนะครับเพื่อให้รู้ว่าไม่ว่าเราจะได้รับอะไรหลังจากมุมานะมันเพียรพยายามอุตสาหะนะแล้วก็ได้ไม่เท่าที่เราอยากได้ พี่ลองดูนะ เราได้ไม่เท่าที่เราอยากได้เนี่ยอย่าเพิ่งน้อยเนื้อต่ำใจเพราะเอาแท้จริงอัลลอฮ์ ประทานริสกีให้กับบุคคลให้กับบ่าวของพระองค์ตามที่พระองค์ทรงประสงค์นะครับ วะยักดิรุและแน่นอนตรงกันข้ามครับถ้าหากว่าพระองค์จะให้ใครนั้นเกิดการเขาเรียกคับแค้นหรือแม้กระทั่ง ไม่ใช่แค้นคับแคบในเรื่องของการใช้ชีวิตนะในเรื่องปัญหาในเรื่องของ การเป็นอยู่อาจจะไม่สะดวกสบายลำบากตั้งแต่เริ่มจนกระทั่งโอ้โหกี่สิบปีก็ยังลำบากเหมือนเดิม นะ พี่น้องอย่าตีโพยตีพายอย่าโทษใครทั้งสิ้นตั้งสติให้ดีนึกถึงอายะห์นี้เราจะเห็นเลยทีว่า พระองค์อัลลอฮฺสุลาประทานให้กับบ่าว นะไม่ว่าจะเป็นความสุขสบายไม่ว่าจะเป็นความร่ำรวยไม่ว่าจะเป็นการ คับแคบนะในการใช้ชีวิตไม่ว่าจะเป็นความยากลำบากไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ สุขภาพนะทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยพระองค์อัลลอฮฺเป็นผู้ประทานให้กับบ่าวของพระองค์ตามที่พระองค์ทรงประสงค์นะครับ วะมาอันฟักตุมมินชัยอินฟะฮุวะยุคลิฟุ อีกอันหนึ่งนะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็บอกแล้วว่าไม่มีอะไรก็แล้วแต่ที่ท่านจ่ายออกไป บางส่วนนะ จ่ายอะไรออกไปเสียสละอะไรออกไปก็แล้วแต่เนี่ยอย่าเขาเรียกอย่ากลัว แล้วก็อย่า เขาเรียกคิดน้อยคิดมากคิดเล็กคิดน้อย นะอย่ากลัวก็แล้วก็อย่า เขาเรียกกังวล ว่าเสียเปล่า นะ จ่ายไปก็รู้สึกว่าสิ่งที่เราทำมาเราสะสมมาเราให้ไปโดยไม่มีคุณค่านะ ทำไมไม่คิดจะทำกันเองไม่คิดจะหากันเองทำไมต้องให้เราจ่ายทำไมต้องให้เราบริจาค ความคิดอย่างนี้จะมาพี่น้องครับ เวลาจะจ่ายอะไรออกไปเนี่ยเพราะอย่าลืมครับว่ามนุษย์ทุกยุคทุกสมัยแหละครับ ทรัพย์สมบัติเงินทองริสกีที่เราหามาได้เนี่ยบางทีเราหวงแหนมันไง แต่อัลลอฮ์บอกว่าอะไรครับเมื่อได้ริสกีมาแล้วไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่นะ ว่ามาอันฟักตุมสิ่งใดก็แล้วแต่ที่ท่านบริจาคไปบางส่วนฟะฮุวะยุคลิฟุพระองค์จะตอบแทนให้ พระองค์จะตอบแทนให้ไม่ได้อะไรสูญเสียและเสียหายไปเลย เปล่า แต่ทุกอย่างที่จ่ายออกไปทุกอย่างที่เสียสละออกไปทุกอย่างที่ ได้นำออกไปเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในนามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะ วะฮุวะค็อยรุรรอซิกีนพึงรู้ไว้ว่าพระองค์ผู้ทรงให้ริสกี พระองค์ผู้ทรงตอบแทนผู้ทรง ประทานปัจจัยต่างๆให้กับมวลมนุษยชาติดังนั้นเมื่อพระองค์ให้มาจากเราที่ไม่มีอะไรเลยนะ ออกจากครรภ์ของมารดาไม่มีอะไรเลย โตขึ้นมาก็ไม่มีอะไรเช่นเดียวกัน นะไม่มีวันนี้ถ้าจะมีอะไรบ้าง จะมากจะน้อยจะมหาศาลหรือได้ตามที่เราขออะไรก็แล้วแต่เนี่ยอย่าลืมต้อง แบ่งปันออกไป จ่ายออกไปเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์จะตอบแทนให้นะครับวะเยามะยะฮชุรุฮุมญะมีอะ และพึงรู้ไว้นะครับว่าวันที่ทุกคนจะต้องถูกรวมกันทั้งหมดเลย พระองค์อัลลอฮ์จะนำทุกคนมารวบรวมกันและมาอยู่ที่ที่เดียวกัน นั่นก็คือวันไหนครับ วันกิยามะห์ วันที่ทุกคนจะต้องมารับ ผลลัพธ์ ของพฤติกรรมการกระทำในดุนยานี้พี่น้องจะเห็นนะว่าถ้าเราศึกษากุรอานเรามองนะนัยยะของกุรอานนะครับถึงแม้ว่าจะพูดถึง ยุคนั้นบ้างพูดถึงคนนี้บ้างกลุ่มนี้บ้างแต่ทั้งหมดเหล่านี้เราได้ข้อคิดเราได้ สิ่งหนึ่งที่ทำให้เราได้สติเข้ามา ได้จิตสำนึกเกิดขึ้น นั่นก็คือว่าถ้าทำอะไรก็แล้วแต่ ที่มันเหมือนกับคนล้มเหลวในอดีตคนเสียหายหรือคนที่ หลงผิดในอดีตเนี่ย ภาพมันอาจจะไม่เหมือนกันนะ สมัยอาจจะไม่เหมือนกันนะวิธีการอาจจะไม่เหมือนกันนะแต่ถ้าเป้าหมายมันเหมือนกันแล้วก็ผลลัพธ์มันก็ไม่แตกต่างนะครับก็อยากจะเน้นย้ำดังนั้นวันไหนครับวันนั้นวันที่อัลลอฮฺจะได้ให้ทุกคนมารวมกันซุมมะยะกูลุลมะลาอิกะติ อะฮาอุลาอียากุมกานูยะบุดูน รวมกันแล้วทำไมครับ เหล่าบรรดามาลาอิกะฮ์ก็จะกล่าวแล้วบอกว่านี่ใช่ไหม พวกนี้ใช่ไหมกลุ่มนี้ใช่ไหมที่พวกท่านทั้งหลายเนี่ย ได้กราบไหว้มัน โอ้โห อันนี้น่าคิดนะ อันนี้ใช่ไหม กราบไหว้เงินทอง กราบไหว้อำนาจ กราบไหว้อะไรต่อมีอะไรที่ไม่ใช่พระเจ้าที่แท้จริงเนี่ย ทำไมถึงบอกกราบไหว้เงินทองก็คือเห็นเงินใหญ่กว่าทุกอย่างไง เงินชี้อะไรก็ไปอันนั้นนะ เราศรัทธาในอะไรเราศรัทธาในสิ่งใดเนี่ยวันนั้นเนี่ยนะครับวันที่ทุกคนที่อัลลอฮฺรวมทุกคนมาอยู่แล้วมาเราบรรดาก็จะบอกว่าอาฮาอุไลอียากุมกานูตะบุดูน อันนี้ใช่ไหมอ่ะที่พวกท่านทั้งหลายเนี่ย กราบไหว้ นะสดุดดี กับสิ่งต่างๆเหล่านั้น พี่น้องเราลองมองดูนะครับว่าการที่เราจะทำอะไร วันเวลาผ่านไปที่เราบอกว่าเราฉลาดขึ้นที่เราบอกว่าโอ้ ยุคหินยุคมนุษย์ถ้ำยุคนู้นก็ยังไม่คิดไม่ออกบอกไม่ถูกนะทำตามอะไรนะ คนในยุคก่อนๆก่อนวันนี้เราบอกเราเป็นคนฉลาดวันนี้เราบอกว่าเราเป็นคนทันสมัย แต่อย่าลืมครับว่าเส้นผมบังภูเขา นะเส้นผมบังภูเขามันเป็นแค่เนี้ยเรายังมองไม่ออกอีกหรือ ว่าวันนี้ชีวิตของเรา วันนี้การทำของเรา เพื่ออะไร เพื่ออะไร เรายังมองอยู่หรือว่า เนี่ยที่เราได้มาทั้งหมดเหล่านี้คืออำนาจความสามารถสิ่งที่เรา ปรารถนาอยากจะไขว่คว้าอยากจะได้มันมาปกครองใช่หรือเปล่า นะ แล้วเดี๋ยวมันจะเข้าอิรอบนั่นก็คือว่า เราลืมผู้ให้ที่แท้จริง นะ ดังนั้นที่อัลลอฮ์บอกภาพให้เราได้เห็นนะว่าคนเหล่านี้จะถูกถามจะถูกกล่าวว่ากราบไหว้เนี่ยสิ่งนี้ที่พวกท่านทั้งหลายกราบไหว้อยู่ กอลูซุบฮานะกะอันตะวะลียุนามินดูนิฮิม นะ พวกเขา นะเหล่าบรรดามาลาอิกะฮ์นี่นะครับ ก็จะได้กล่าวสรรเสริญอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ว่ามหาบรุษแด่อัลลอฮ์อันตะวะลียุมินดูนิฮิม นะ วายะกูลุลิลมาลาอิกะติอะฮาอุไลอัลลอฮ์ได้กล่าวขอโทษนะเมื่อสักครู่นี้คืออัลลอฮ์ได้กล่าวกับเหล่าบรรดามาลาอิกะฮ์ ว่านี่ใช่ไหมให้พวก บรรดาผู้ปฏิเสธทั้งหลาย ได้เห็นได้บอกว่านี่เหรอมาลาอิกะฮ์เหล่านี้เหรอที่พวกทั้งหลายกราบไหว้ เห็นไหมฮะมารวมกันแล้วก็ชี้ไปที่เหล่าบรรดามาลาอิกะฮ์นี่แหละมาลาอิกะฮ์เหล่านี้เหรอที่พวกท่านทั้งหลายกราบไหว้ นะเหล่าบรรดามาลาอิกะฮ์ก็ซุบฮานะ มหาบรุษแด่อัลลอฮ์อันตะวะลียุนามินดูนิฮิม นะ นี่คือสิ่งที่เหล่าบรรดามาลาอิกะฮ์ปฏิเสธว่าพระองค์ผู้ทรง คุ้มครองข้าพระองค์ แปลว่าอะไรแปลว่าไม่ใช่ปฏิเสธการที่จะบอกว่าโอ้โหตัวเองจะเป็นพระเจ้าเหนืออย่างที่หลายๆคนเข้าใจ นะ กราบไหว้สิ่งนั้นกราบไหว้สิ่งนี้นะวันนั้นอัลลอฮ์ให้เห็นเลยนะครับว่า เหล่าบรรดามาลาอิกะฮ์เหล่านี้เหรอ นะ ที่มนุษย์กราบไหว้เนี่ย มาลาอิกะฮ์ปฏิเสธครับแล้วบอกว่าบัลกานูยะบูดูนันจิน แต่หากว่า คนเหล่านี้เนี่ยกลุ่มเหล่านี้เนี่ยพวกเราเนี่ยเขายะบูดูนันจิน นะ เขาทำไมฮะเคารพภักดีศรัทธากราบไหว้ยิน อักซารุฮุมบิฮิมมุมินูนส่วนใหญ่ก็ศรัทธา กับบรรดาพวกชัยฏอนทั้งหลาย ศรัทธาตรงนี้เลยครับเชื่อ นะหลอกหน่อยล่อลวงหน่อย นะครับ ก็เชื่อแล้ว นะ อันนี้พี่น้องครับสองอายะนี้นะครับ ให้เห็นว่าเมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้รวบรวมบรรดาพวกเขาพวกบรรดาปฏิเสธทั้งหลายแล้วก็ กล่าวกับเหล่าบรรดามาลาอิกะฮ์ว่านี่ใช่ไหมคนเหล่านี้ที่กราบไหว้ท่าน คนเหล่านี้ที่กราบไหว้เจ้าเนี่ยใช่ไหม อัลลอฮ์บอกนะไม่ใช่มาลาอิกะฮ์บอกนะอัลลอฮ์บอก นะถามเหล่าบรรดามาลาอิกะฮ์ใช่ไหมคนเหล่านี้ที่กราบไหว้พวกเจ้า มาลาอิกะฮ์ปฏิเสธ เห็นไหมฮะ เพราะรู้ดีว่าการกระทำของคนเหล่านี้เป็นการกระทำที่ ถูกล่อลวงหลอกลวงจากชัยฏอน และแน่นอนอย่างยิ่ง เราไม่ได้บอกว่าพวกเขาเหล่านี้เนี่ยกล่าวว่าจิน ก็คือชัยฏอนและทำไมครับอักซารุฮุมบิฮิมุมินูนส่วนใหญ่ก็เชื่อและศรัทธาด้วย เห็นไหม พี่น้องครับบางครั้งเนี่ย เราพูดแล้วก็มันเกิดเป็นจริงอย่างที่เราพูดเข้าไปเราคิดว่านี่คือความศักดิ์สิทธิ์เราคิดว่าในความเป็นจริงมันเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่มีมาแบบเขาเรียกหลักฐานไม่มี ทางด้านวิชาการก็ดี ทางด้าน เขาเรียกประวัติศาสตร์ไม่มีแล้วครับมันเป็นอะไรที่เกิดขึ้นเพื่อมาล่อลวงและหลอกลวง และทำให้ส่วนใหญ่นะ ส่วนใหญ่ของบรรดาผู้ปฏิเสธก็จะศรัทธา บรรดาชัยฏอนทั้งหลายด้วยความอ้างความศักดิ์สิทธิ์ความขลังความอะไรต่อ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่อะไรประมาณเหล่านี้นะ ที่จะมีคำกุศโลบายหรือคำพูดมาเพื่อให้ทำไมครับความศรัทธาดูขรึงขังขึ้นมา นี่คือสิ่งหนึ่งที่เราจะได้เห็นนะครับว่า ถ้าวันนี้ เราห่างไกลจากการศึกษา เราก็จะถูกชัยฏอนล่อลวงหลอกลวงและให้เรานั้นได้เข้าใจอะไรที่ผิดคาดเคลื่อนได้อย่างต่อเนื่อง ก็ถึงเวลาพี่น้องครับถ้าเราศึกษาอัลกุรอานเราก็จะเห็นถึงภาพและข้อคิดข้อเตือนสติที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เตือนและก็บอกกับพวกเราทั้งหลายนะครับจากอัลกุรอานนะครับเอาละครับเวลาวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ มูฮัมหมัดอาลี นัดวี
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม เสียงสันติคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา รับชมรายการย้อนหลังใน YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์ขอเชิญร่วมบริจาคผ่านธนาคารอิสลามเลขที่บัญชี 034-1-14779-6 ชื่อบัญชี มูลนิธิอันซอรเพื่อวิทยุเสียงสันติ ขอขอบคุณยอดบริจาค สนับสนุนการทำงานของสถานีวิทยุเสียงอิสลาม ขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนคุณงามความดีของพี่น้องอย่างครบถ้วน อามีน